เดี๋ยวตัดนี่ออกก่อน ตัดของเก่าออกก่อน ของเก่านี่คือสาย พี อี น่าจะ พี อี สองมั้ง มันอ่อนนุ่มเกินไป เวลาลงไปเจอกระแสน้ำมันก็พันกันเละเทะ แล้วมันมีหลายตัวด้วย ตัดออกเลยแล้วกัน อย่างนี้ก็ได้ จะมัดสองตัวสามตัวอันนี้ก็แล้วแต่เลย ตามสะดวกเลย นี่ไว้อย่างนี้ก็ได้ เอาไว้ ใส่ตะกั่ว แล้วก็มัดตรงนี้ให้มันผิวหน่อย ก็ได้ อันนี้เราทิ้งไปเลย ไอ้ตัวไอ้สาย พี เนี่ย ใช้ไม่ได้แต่ตัวเบ็ดใช้ได้นะตัวเบ็ดที่เขา ขายมาให้เราติดมากับตะกร้อเนี่ยใช้ได้ อ่ะเสียเวลาคนดูมานั่งดู ตัดอันนี้ ตัดสายเก่าออกไม่เอามัดใหม่เลยแล้วกัน สาย พี อี ไอ้สายฟูโลเนี่ย ประมาณสัก สิบห้าปอนด์ดูที่มัน มีความกระด้างหน่อยๆมันจะได้ไม่พันกันง่ายอันนี้เป็นเบ็ดตุดแบน นะครับเป็นตุดแบน มัดตัวเบ็ดก่อน ผมพันประมาณห้ารอบ ปกติเนี่ยจะใช้ฟันกัด จะได้แน่นๆแต่ว่ากัดในกล้องไม่ได้ขอเอากัดก่อน อืมเสร็จแล้วแน่นแล้ว ให้เอ็นอยู่ด้านหน้าของตัวเบ็ดเวลาวัดมันจะได้ติดง่ายๆ ตัดปลายทิ้ง มัดตัวนี้ก่อนผมจะมัดตัวนี้ให้ดูก่อน ตัวนี้คือตัวปัญหาที่ชอบมาพันเพราะว่าตัวท้ายเนี่ย กระแสน้ำมันไหลใช่ไหม มันก็พัดไปทางนี้อยู่แล้ว แต่ไอตัวข้างบนเนี่ย <coughs> จะเป็นตัวปัญหา เราก็กะให้มัน เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ อันนี้ยาวไปไม่มัดไม่ถนัดตัดออกก่อน แล้วก็ดึงเข้าไปหน่อยเพราะว่าเผื่อเวลาตอนเรา เรามัดปมให้มันแน่น มันก็จะยาวออกมา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามรอบเบ็ดก็คมจังเลย สอดไว้ในห่วง ตอนเราดึงตรงนี้เราก็ดูว่า ความยาวที่เราต้องการคือแค่ไหน พยายามควบคุมไว้ เงื่อนนี้ก็เป็นเงื่อนมัดมัดเงื่อนเดียวกับมัดลูกหมุนนะ มันก็จะค่อนข้างแน่น ถ้าเอากาวกาวช้างหยอดหน่อยก็ดี อาจจะช่วยได้ไม่มากแต่ก็ยังช่วยได้สักพักแช่น้ำได้ สักพักหนึ่งอะก่อนมันจะอ่อนนุ่มมันนะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะดีดตัวออกมาอยู่อย่างนี้ ผมไม่ได้จับแล้วนะ ถ้ามันรูดลงมาสมมุติมันรูดลงมามันก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าปมมันรูดแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยเรากาวหยอดหน่อยมันก็จะโอเคกว่า ไหม <coughs> น่ามาดูตัวท้าย ใครจะมัดสองตัวสามตัวตัวเดียวอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกเลย ผมว่า ใช้ฟูโรมัดนะมัน มันไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องรำคาญกับการที่จะต้องมานั่งแก้สายทุกครั้งที่เอาขึ้นมา สามสี่ห้า ห้าก็ได้สี่ก็ได้แล้วแต่เลย ขอฟันกัดก็ได้ ดึงเงื่อนให้มันแน่นหน่อย ตัดไป นี่ก็ผูกด้านล่าง ผมใช้แค่สองตัวก็พอนะครับ ตกปลาคลองนะครับคลองธรรมชาติ แถวสระบุรีก็พวกปลากระมังปลาตะโกก ตะเพียนพวกนั้นแหละปลาเก็ด ตัวฝ่ามือ พาหลานไปตก หลานอยากตกแบบ กินเร็วๆ ใหญ่เล็กไม่สำคัญอ้าว ก็จัดไป เด็กอะเนาะกี่ขวบเอง สี่ห้าขวบเองมั้ง หรือจะกี่ขวบแล้วไม่เกินเจ็ดขวบอะเอา อ่ะนี่ ตัดปลายออก ก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ไหม สายมันก็จะเด้งๆ ประมาณนี้ ใช้ตูดแบนก็ได้ตูดห่วงก็ได้ครับ อันนี้ ไม่ได้ตัดปลายครับก่อน เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเด้งๆอย่างเงี้ย โอกาสที่มันจะพันกันให้เราต้องมานั่งแกะนั่งแก้ เสียอารมณ์เสียเวลา น้อยมากที่จะต้องนั่งแกะ โอเคไป เดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าจะได้ปลากันสักเท่าไหร่